วันพฤหัสบดีด้วยนะครับ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยนะครับแน่นอนนะครับว่าคุณจะเป็นคนที่ให้ความสำคัญในด้านของความมั่นคงและคุณมีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างชาติต่างภาษานะครับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีในพศเนี้ย ส่วนมากจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างชาติต่างภาษาหรืออาจจะมีอะไรที่เกี่ยวกับทำการค้าหรือเปล่าหรือชอบศึกษาภาษาต่างชาติหรือชอบทำอะไรหรือชอบศึกษาเกี่ยวกับคนต่างชาติต่างภาษาจึงทำให้คุณเป็นคนที่ค่อนข้างพัฒนาและมีความโชคดีในหลายๆด้าน เริ่มต้นอาจจะไม่ค่อยดีในการใช้ชีวิต แต่พอคุณรู้จุดรู้ช่องรู้ทางเพราะโดยธรรมชาติของคุณเป็นคนที่อยู่ในพศที่ไม่ค่อยชอบที่ไปเรียนรู้อะไรมากโดยการอ่านอะไรเงี้ยแต่คุณเป็นคนที่ชอบลอง พอคุณชอบลองที่จะทำนู่นทำนี่ด้วยตัวคุณเองมันจะทำให้คุณเข้าถึงแก่น และเข้าถึงเรื่องราวหรือรายละเอียดสิ่งนั้นได้อย่างชัดเจนและจริงๆและมันจะทำให้คุณเป็นคนที่เก่งในการที่จะพัฒนาของตัวเองนะครับเพราะนิสัยคุณคือเป็นคนที่ไม่ยอมก้มหัวให้ใครเหมือนกันนะและเป็นคนที่ค่อนข้างหนึ่งมี มาตรฐานในการใช้ชีวิตค่อนข้างชัดเจน นะยอมหักไม่ยอมงออะไรเงี้ยนะครับหรือทำอะไรก็แต่คุณมักที่จะเป็นผู้ให้และคุณเกิดในวันพฤหัสบดีและพศนี้ด้วยเนี่ยนะครับถ้าคุณใฝ่รักใฝ่ธรรมเป็นผู้ชายมีโอกาสบวชไม่สึกมีโอกาสบวชแบบ ถึงเจ้าอาวาสนะแล้วก็เป็นพระเกจิอาจารย์ดังๆได้เลยนะครับหรือถ้าคุณเป็นสุภาพสตรีคุณก็จะเป็นคนที่หนึ่งผ่องแผ้วในธรรม จะเป็นคนที่ชอบศึกษาธรรมะ ก็จะทำให้คุณไปในเส้นทางนี้ได้ดีและได้ไกลและแน่นอนนะครับว่าเปรียบเสมือนกับคุณสร้างเกราะ คุ้มกันตัวเองไปไหนเดินทางอะไรก็จะมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาแล้วก็คุ้มครองในความเป็นตัวคุณและอีกอย่างหนึ่งคือความสมบูรณ์ในเรื่องราวของทรัพย์สินเงินทองคุณจะเป็นคนที่มีความสำเร็จอย่างมั่นคงเมื่อคุณเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ดีๆเมื่อไรที่คุณไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ไม่ดีนะครับเงินที่คุณมีก็จะถูกละลายหายไปอย่างไม่คาดฝันเหมือนกันนะครับดังนั้นต้องระมัดระวังให้ดีเพราะความโชคดีของคุณมันมีแต่ใช้ให้มันเป็นส่วนเรื่องอื่นๆสุขภาพไม่มีอะไรที่น่าห่วงนะครับหน้าที่การงานก็ถือว่าดียิ่งเป็นครูบาอาจารย์เป็นผู้ให้หรือทำอะไรเกี่ยวกับพวกอนุรักษ์สังคมหรือชอบช่วยเหลือสังคมอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับมันก็ยิ่งจะ ทวีคูณบารมีของคุณให้คุณประสบความสำเร็จแล้วก็ร่ำรวยคุณสามารถที่จะทำหรือเข้าหาใครได้ ด้วยเหตุด้วยผล นะครับเพราะว่าโดยธรรมชาติของคนที่เกิดในพศนี้เนี่ยนะครับเป็นคนที่ชอบพูดหรือชอบคุยกับคนที่ มีเหตุมีผลหรือถ้าจะทะเลาะกันหรือเถียงกันเนี่ยคุณจะชอบทะเลาะและเถียงกับคนที่ มันมีปัญญาเท่าๆกันนะไม่ใช่ว่าเอาอารมณ์มาทะเลาะกันนู่นนี่คุณไม่ชอบคุณจะชอบเถียงเพราะเหตุเพราะผลเพื่อที่จะได้รู้คำตอบที่แท้จริงนะครับแต่สุดท้ายคือคุณ ต่อให้คุณแพ้แต่คุณก็พยายามที่จะไม่ยอมเพื่อที่จะย้อนกลับคืนมาเอาชนะในวันหลังให้ได้นะครับนี่คือคนที่เกิดในพ.ศ. 2524 และเกิดในวันพฤหัสบดี